เป็นเขียวจันทำวง
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เออ
เอา คลิปนี้พาพี่น้องมาฟังลำทำนอง
เอาหน่วยใหญ่มึงเศร้าลำซ่านขอนแก่นมึงเข้ามานี่ได้ใหญ่
ให้สื่อตรงคือคำเอา
พระเอกบอดว่าไปซะว่าซั่นเจ้าคือล่ำมวนแล้วไปซะว่าซั่น
ลาจับสะเอาหมอลำเรื่องมาเติมลงให้ฟัง เออ
นั่น
อี
แต่ว่าว่าถือทางหรอพอ
เต้
ไปไหม
ไปมันจบไปมันจบไปมันจบ
ไป เอาแล้ว
ละเบิ่งแต่ตาบ่ทันเสียม
หันไปทางบุญนั่นน่ะนะ
ใส่ ละถ่ายรูปกูเตี้ย ใส่เสียนอรถแทงเชิญมาแม่แม่นสั่งจอง
เออ
ละมวนมีขายเด้อพี่น้องตามแผงเพิ่นลองไปหา จะทำมาให้แฟนฟัง เออเออเออนั่งสบายอยู่ใน
เอาก็ว่าดี
ไปเอื้อนจังได
ป่า
ว่าดีดีนะ
เออไปเอื้อนจังไดไปเอื้อนหม่องใด
เออ
และอย่าลำคาญซื้อขวัญแฟนแฟนไปเขา
ถ้าตาซาให้บ่ได้ซ้ำ
โอ้ โอ้โอ้ มันนี่มันขึ้นมองลงอยู่แม่
ฆ่าฉันตาย
ล่ำไปล่ำไปล่ำไปฟังพี่น้องฟัง
ละน้ำกองบริษัทชัวประกันคุณ
เอายิบเจ็ดเจ้าล้ำเลยก่อนนี้เด้อ
ภาพไว้ ให้หมู่สา
เอาสิ
กูมาตัดก่อนเลยก่อนรับก่อนนี้เลย
แม่น บ่ทัน
ออกไปยังได้บ่
ให้มือ
งาน
สั่น
ไอ้ดูก็ปิดฉากก่อนนี่ไงฟังเนี่ยมวน
บ่ได้ฟังวังมวนแฟน เออเออเออ
นั่น อีบอลนั้นเป็นขอนแก่นใจก็เป็นขอนแก่นด้วยกัน
เออเออเด้
อีเดียเป็นเป็นขอนแก่น
อแฟน
เอาเบ้าบ่ดิเบ้าได้บ่ดิ
มันต้องเสียงยังไง
เบ้ามันคือเขาล่ำเนี่ยเบ้าเลย
แฟน
ลำเรื่องต่อก่อนคณะสมจิตปอทอง
นั่น มึงก็เป็นขอนแก่น
ขอเสนอมอบให้นิทานใหม่เป็นของขวัญ
เราต้อง
ผมสุนทรเด่นสมครับเป็นคนลำฝากมาเป็นของตอน
โอ้ย
หลอนว่าดีพ่อใส่มีงานใดให้ไปแว
นำเรื่องเรา
ฝากในเด้อคุณพ่อ
เออ
ฝากในเด้อคุณแม่ฝากเป็นแฟนสู่บ้านมีงานแล้วให้สั่งจอง
อ่ะ
จบคำจากเกาลองให้บอกซื้อน้ำแสดง
มัดเจ้าในสวน
ผมคือหมอวันชัยผู้ห่างไกลเมืองบ้าน
เอาไปซับยังอ่ะ
บอก
ไอ้มัดเจ้ายังสวนไอ้มัดเจ้ายังสวน
นุยนุยนุย เย้ นุยเย้แล้วขอข่าวซ่า
บอกมันมาทำงานแต่มาเรียนรู้หวังเงินเดือนรับหน้าที่
แล้วขอข่าวซ่า
ฮอดประท่านพ่อปี
โกงปะนี่โกงปะนี่
โกงตัว
เออเออโกง
เออ
โกงมาเลย
อาศัยเงินแม่ส่งให้ทางบัตรแต่ละเดือน
เออ
จิตใจผมมันข้ามเกินไปหลงหมักแต่สาวกรุง
นั่น
บอกคำนึงการเรียนเบิ่งตำราพ่อหน่อย
ขึ้นอยู่บางยาดิขึ้นอยู่โหลดอยู่
โหลดอยู่จูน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 
พอโหลดจะคือ
ไมกี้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 
แมน
อ๋อ
ไอ้หน่วยว่ามวน
อันนี้
ไอ้หนุ่ยหนุ่ยต่อต่อ
อัน อัน อันนี้เนี่ยคือ
บอก
ตัวโกง
คำกล่าวตัวคำ
เด้อตอนรับ
ตัวโกง
คำกล่าวคำกล่าวเปิดตัวกับอัน
กาฬสินธุ์
ขอนแก่นกับกาฬสินธุ์นั่นมันมันคนละขี้มันคนละอันนี้เด้
อันนี้อันนี้ว่าแม่นกาฬสินธุ์ครับ เขาเอิ้น แม่เอาลำเพิ่นได้เพียง
ขอนแก่นหน่อยหน่อย
โบบานครึ่ง
บ่บาด
แม่น
นั่นดิ
เครื่อง
อันนี้คือว่า
ไปอีกละ ถ้ากาฬสินธุ์
เว้าสู้พี่น้องให้ฟังคือบ่เป็นหมอลำเก่าเลยพี่น้องหมอลำเฒ่าครับ
เกาหลี
ไอ้นุ้ย
อันอันไอ้หนุ่ย
ต่อต่อต่อเสียง
มา เอาเดี๋ยวให้พระเอกได้พระเอกมัดมัด มัดมัด
ไอ้มัดไอ้มัดเอาดูดู
ลำกาฬสินธุ์อีหลี
เออ
เฮ้ยมัด
แล้วบัดนี้มานึงบัวบานเครื่องกันนะ
เอาเอากาฬสินธุ์เออประมาณคือ
ทำน้องบ่บานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวได้ให้มัดได้ให้มัดเอามัดมัดมัดจะล่ำอยู่มัด
นั่งคู่บัวก่อนนั่งคู่บัว
คือจำคือจำ
น้องบ่บาน
พอพอจิตเราออกอ่า
เออ
ไม่ต้องข้ามมาล่ำขอนแก่น
ขอนแก่น
จำบ่ได้เนาะ
มาจับไงก่อน
แต่ว่าข่อยมักเสียงเจ้าได้มัดแต่ว่าข่อยบ่มักหน้าเจ้าไม่มัด
ล่ำแต่ละล่ำ
น้อง
เอาเอาหน้าผมก็ได้เนาะ
เอาเลย รับนะ
ว่างว่างหันว่างหันบัวบานเครื่องก่อน
ข่อยมักเสียงเราแต่ข่อยบ่มักหน้าเรา
อดเอา
อดเอา
ทำนองดำเดินกะ
เออ
บัวบานเครื่องเนาะนั่นแหละครับเอิ้นบัว
เออ จะจะ
คันบัวบานเต็มนี่ว่างใดบัดนี้
บานเครื่อง
เอาบัวบานเต็มด้วยครับ
บัวบานเต็มได้บัดนี้
ก่อนเปิดตัวแหม่
เออก็ประตู
เออเอาเอา
ตะลันยุ่แม่เออ
บัว บาน
เออ
เอาดีๆ
แล้วเล่าให้พี่น้องเขาฟังนะครับ
ตะลันยุ่หลูกกุหลาบแม่
ก็เป็นอย่างมันคือกี่ไรเลย
เออ
มาจังหน่อย
โอ้ยมันก็ห้างหลายปีแล้วเออ
นี่แหละเนาะคุณเมียฟังบทก่อนทำนองประสานแคน
นั่น คือมันคือว่าดี
อยู่อ่ะ
ไตแฟ
ปลดปล่อย
ไปเฮ็ดบ่ได้
มาเลยเด้อคุณแม่
ซีนเต็มเต็ม
แค่นี้
ผมวันชัยลูกกุหลาบยังคือ
เขาก็ท่าน
โอ้ยมันมันมัน
เอาเตะ ค่ะ
กูมาส่วนน้ำเมียมาลำแม่มาจากเป็นสุดนบ่
หลายเวทีแต่ยำบ่ตกต่ำการ
โอ้ยมวน
คือว่าดีแท้
หากิน
ได้ดีเนาะ
ศิลปินเมืองเฮา
คือว่าดีแท้แท้
ส่วนกับ
ก็ตกตำทางหากิน
ยังคอง คาย
คือว่าดีแท้
ถ้ากันคว้าข่อยเลี้ยนข่อยรับไปจะได้อยู่เด้
เสือเคยไล่บ่เคยลมน้ำเคยคมยังคือเก่าเพิ่นว่าเสือนกเจ้าบ่มีขาวยามเสินฝ่า
เออเออเด้อเถาเออเออเด้อ
มางามจ้า บัดฟังดู
เออเด้อเถาเออเออเด้อเออเออเด้อเออให้ก่อนเนี่ย
บัดต้องดู
บ่ได้บ่ได้บ่ได้หยุดหยุดหยุด
ขอขอบคุณ ขอขอบคุณเด้อหม่อมสู่ที่ยังอยู่เป็นแรงใจ
ขอนแก่นขอนแก่น
สาวผู้ไทยเขาวง
นี่
ทินมุกด
นั่น
ของแท้เลย
าบ่ลืม
ของแท้บ่
ของแท้เลยนี่ของแท้เลย
ของแท้
อันนี้ดิอันนี้ของยัง
มันให้ไหนบ้าง
อันบานบัตรเครื่อง
นี่มันก็เสียงดีจะสู่
เออเนี่ยสวย
เอาปิ๊บมาดูแม่
เอาเอาอีกเอาอีก
ลืมแล้วครับ
บ่บ่คันมีติ๊บติเออติดจังไรเออ
เออเออ
ให้มันพ่อบังหลงต้องคนที่จบก่อนล้ำ
เอาอีบัตรคือว่าดี
เออ
กันล้ำบ่พ่อบังหลงมันสิได้
เอาเอาสิถ้ามัดมัด
เอามันบ่เลี้ยวมันต้องเลี้ยวเนี่ยบ่เลี้ยว
ใคร ใครเว่าจากใจจริงนะมัด
ต้องแล้วเนี่ยเออเฮ้ย
ใครมักเสียงเจ้าไง ใครบ่มักหนาเจ้าไง
ขอไว้ในขอไว้ในหน้าตาด้วยครับ
เออแต่ว่าแต่ว่ามัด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 แล้วล่ำ
ขอเฮ้ยเนี่ย เท้าเท้า
มันเป็นคนละ
ลำมวนตัว
มัดแล้วล่ำมวน
ทำนองแหม
มันเราลำมวน
เท้าเท้าเท้า
เออเพราะว่า
อีหลีเรา
กาลสินธุ์เขาจะบ่มีเลย
บาทบาทเราอยู่ข้ามม่วง
เราอยู่กับมวนเรา
เอาให้มันลง
เออข้ายม่วง
ลำกาลสินธุ์
ลำกาฬสินธุ์
จัก
มัด
ให้มันลง
นุย
ไอ้หนุ่ยนะครับ
ขันบ่ลงบ่แล้ว
เราเรา
แม่น
เอามึงจำได้ป่ะเนี่ย
ลำมวนลำมวนลำกาฬสินธุ์ลำ
แม่น
มึงจำได้ป่ะเนี่ย
มวน
ผมกาฬสินธุ์น้องศรีครับ
แม่ น้องกูสีข้ามม่วงเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังไม่ใช่เผาล่ำอันสีบุญเรื่องล่ำตำนองกาฬสินธุ์ดู
สิบุญเรื่องค่ะ
เออ
แต่ว่าสิลำทำนองกาฬสินธุ์
เออ
เอาว่าไป
ว่าไป
เอาไหมนี่แม่มา
กินเอา
เออเอามาไหม
อีน้อง
ขอเชิญญาติพี่น้องมาท่องเที่ยวกาฬสินธุ์
นั่น
ดินผ้าไหมแพรวาง สง่างามคนลือลือ
อยากออกกล้องอย่างเดียว
อง
หน้าแหล่ๆนะ
ไปบนเมืองขอมเข้าของโบราณ มีหลายอย่าง
แอปเสียงเนี่ย
เมืองฟ้าแดดสงยาง เมืองขอรามมาก้อมเมืองขอมเข้าแต่เกาลาง
เขาแต่
จำได้ซ้ำนี่ ไปหัดมาเจ็บๆอยู่มาก
โอ้เล่าให้น้องฟัง
ก่อนนี่แม่แม่
ไม่จอมไม่จอม
แม่จอมเคยเคยเคยบอกเราเคยบอกได้จำได้
เออ
มันต้องมีเห่อเฮิงเนาะ
เรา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 บอกเป็นบทก่อนบ่ได้แต่ว่าจำได้ซ้ำนี่
มันต้องมีเห่อเฮิง แม่นเห่อเฮิง
กาลสินธุ์กาฬสินธุ์กับ
ถามว่าว่ากันจังซี่อู้
กับสารคามเนี่ยมัน
กันแรกทำนองกันเด็กโอ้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 มากมากมากหลายมากหลาย
เป็นจังไดน้อท่าน
มากแค่อีหลี
เออ
ฟังนิทาน
ยอมรับยอมรับยอมรับ
มาถ่ายเลือง
นั่น
มัดมัดเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกให้มัดมัดมัด
ฝากมาเป็นสำเนียง
มันอะไรเบิด
ทำนองกาเต็มก่อน
มัด มัด ข่อยเว้าซื่อต่อข่อยเป็นคนอุบลแต่ข่อยมักลำทำนองกาฬสินธุ์สารคามจะลำข่อยฟังเยอะก่อนเนี่ย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าอันนั้น
ก่อนได้ก็ได้เอาก่อนประตูก็ได้ก่อนหน้าต่างก็ได้
เอานั่นแน่ เดี๋ยวให้สักพักไอ้หมัดคิดเรื่องนี่
อ่ะ
ให้แม่ลำเพิ่นให้ฟังเนี่ย
โอ้
เออเนาะเออกูอยากฟังเรื่อง
เออเป็นไดเป็นได
ไอ้เอาลายลำเพิ่น
ก่อนก่อนซ้อยเด้
ก่อนซอย
ก่อนซ้อย
เอ้ยลำซอยดิ
แม่
จากซอยบ่ซอย
สู้ตายเด้อ
แม่สุดตาย
ละเอามาโลด
เจะจะขายหน้าเด้อ
อันก่อนนั้นจำบ่ได้ว่า
เจ้าขายหน้า
เออให้
เดี๋ยวปีนทำนองกัน
เขาเลย
ให้ให้มันให้
ปีนทำนองกัน
สมซาว่าไปเป็นนางเอกกันสาวน้อยในเปียงเออ
เออเป็นไดเป็นได
เลยจ้า ว่าไอ้หนุ่ยเอาคือหักบีบแห้งแค่
แบบนี้
มีทำนองนี่แหละกูตาย
เออ
ลำเพิ่นเขาลำบ่เป็นเลย
ไอพี่ได้นี่นะไอพี่ได้ใจลำเพื่อน
เออ
แม่แม่ทำน้องนี่แม่แม่ตัวนี้อ่ะ
ถึงว่าแม่
เอาก่อนก่อนรับเข้าไปจังไดแน่บัดนี้
อ่ะคุณสร้างคุณแผงก็ได้นี่เด้นี่นี่นี่คุณสร้างเจ้านี่แม่นี่แม่
เอาก่อนลำอันยุลุง
นี่
เอาคุณสร้างกับแม่เนี่ยคุณสร้างกับแม่เนี่ย
ที่ว่าลำเป็นลำเอาอีเมียก่อนอีเมียก่อนอีเมียก่อน
เอาคุณสร้างก่อนคุณสร้างก่อน
อ่ะคุณสร้างก่อน
ให้ให้อีเมียก่อนอีเมีย
เออไอแม่ไอแม่ไอแม่ร่ำก่อน
สีประจันสีประจัน
ไอแม่สีประจัน ไอแม่สีประจัน
เอาคุณสร้างก่อน
และทั้งภาษีฟังลูกเบ้ามันเอาอ่างใน
แต่ว่าก่อนล่ำ
คนละขี้คนละขี้ลูกคนละขี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
เกินได้เกินได้
อ่ะแป๊บนึง
เอาลบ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 เอาทีนี้
รับเป็นสั่น อันนี้ลำ
สมมติสมมติว่าอัน
หาหาหาทำนอง
เดี๋ยวหาหาขี้ลำก่อนพี่น้องนะครับ
มันต้องเป็นมาเนาะ
ก่อนเขาบ่ล่ำเขาเขาก่อน
เออได้มาแล้วพี่น้อง
แม่นบ่นี่
แม่นแม่น
แม่น
มันมันมันมีหลายสังวาส
ลาลาลาท้องภาษีฟังลูกว่าแม่นถือบ่ถืออีกบ่ถืออีกบ่ถือ
เพราะว่า กาฬสินธุ์กับสารคามมันคนละอย่าง สารคาม
แคนลำเพลินครับ
ทำนองกาฬสินธุ์
แคนลำเพลิน
เออเฮ้ยแบบ
แม่น
น่าเรื่องเนี้ยของ
เบิ้งฉันเบิ้งฉัน
และเสียงใจโยนะดังกว่าง แฟนแฟนเอ้ย
เบิ้งฉันมัน
โนไหลลา
นี่นี่แม่
เจ้า
ตบระเบียบตบระเบียบจะดีแล้ว
ลามานางซอยอยู่รอหันแสวเบาดอกสื่นใจ
เสียงมวนแห้งแค่
ลามา นางอยู่ใกล้ๆบอกว่าเด่นทางแสงสี หน้าเวที กะงามสมดังคาสถาจาง งามทั้งนางน้องหางเครื่องแพงชง
เอาคือลำมวนแท้
กะงามเด้
เอา
น
กินยังมาคือลำมวนแท้
เมื่อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง นำผลงานมาเป็นของฝากตอนให้ซุ่มเจ้า
วันนี้เอาหนามา
แม่ละส่งเสริมโอ้ยเด้นอ
เอาเด็กแน่หนามา
โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ยลันนา
ได้ตัง
สุคุณนะคุณนะเป็นยาจำสวนบ่ยาจำสวนบ่
อ่าแม่เลิศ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 
จำกระดำบ่ยาจำสวนบ่
ไปใส่ไปใส่เท้า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้อุ้มล่ำคุณสร้างคุณแผนดูเอาอุ้มอุ้ม
งาน
แม่แม่
อุ้ม อ่ะ
บ่เพื่อนสาว
สวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาตัว
มาใส่ ยังมา
เดี๋ยว
เจ้ามาใส่แต่ไม่เห็นหายตาเธอสองมือ
เดี๋ยวให้อุ้มล่ำ
เออมลำคุณสร้าง
อุ้ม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 ล่ำคุณสร้างดูอุ้ม
แม่สวัสดีครับ
โอ้มันบาโดนแล้วเนาะ
จำได้บ่จำได้จะคำบ่
เอาอาจารย์ไปมาเอาก็เชิญนะสิ
เออได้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 
จังเชิญจังกูเนาะเอ้ยเนาะ
ข้ามาจุบ
ตบติแจ๊
โอ้แม่นะจ้า จ้า
เออ เอ้ยแม่ก็มาเอ้ยแม่
ว้ายเรื่องจังไรเนาะเมื่อกี้แม่เลยถือว่า
โอ้ยเนาะแม่ว่าอัน
ปัจจุบันได้
เอาสิบาทซื้อหยังเขาสิไปตลาด
ไปขึ้นไหนได้เนี่ย
ลาพิมพ์เอ้ยพิมพ์
เอาไปขึ้นเรา
ละสั่งมาทำไข่นะ สั่งแบบความรอมา ส่งถึงบ้านนี่คือต่อ พิมพ์เอ่ยพิมพ์เอาความรอมาตอนเจ้าสมาเบ้าบ่จงเลย
เอาขึ้นมาดิแท้
มันคือเถือกเยาะเย้ย เยาะเย้ยอายแม่ผู้มานำ
นั่นบอกพิมพ์กีฬาไล่สามสิบหกปี
บ่มี
ละจำไว้เด้อพิมพ์เด้
ซื้อฝาก ซื้อฝากแน่ผมแน่ก็
อต้องพบเจอกันจนได้
คนไงเราเขา ซื้อฝากผมแน่
ต้องพบเจอ
เอาเรื่อง
กันจน ได้
เอาขึ้นจับแถวน่ะ
นี่
มันโดนแล้ว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณบาวอุ้มขอบคุณบาวอุ้มนะครับพี่น้องเอ้ยแฟนคลับหลายขนาด
และท้องภาษีฟังลูก
เอา
เอาอีกแล้ว
เว้ามันเอาอ่างใน
ลา
หัวใจ
เฮ้ยแม่งยังจำได้
เว้าเรื่องพิมพ์บิลาลาย ลูกแม่สีประจันนาน
เออแม่พิมพ์ตัวนี้ แม่พิมพ์ตัวนี้
ละงามละวันคือแต้ม
ไอ้คือเราไม่เป็นว่ะ
ต่อไปว่างได้ปะเนี่ย
มาค่ะ
บ่มีไผสิมาทอ
แล้วแต่ครับ
ละเขาสิเอาตัวบ่เฮามันถูกนัวยากให้
โอ้มันทุกข์น้อย
นัวยากให้
แก
ลำคอบ่มี
มารับมวนแม่
เว้าเรื่องใจแม่นี่บ่มีว่า สิขัดใจ
หวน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  หวน กูบาได้ต้องหวน เออ
ทั้งหลายแท้
เขาสิจากคะแนวได้เพื่อแม่ไป คนลองเออเออเออเว้าเออ
เนี่ย
มันมีอดีตด้วยบ่
เลิศบ่เลิศบ่ เลิศ
อันนี้นางเอกสาวน้อยว่าซั่น
สามารถเป็น มึงอยู่ไปไหน ไป ดึงไว้ มึงไปไหน
พี่น้อง ผู้นี้เป็นผู้ผู้ไก่การแสดง
ลำบ่เป็นบ่เคยลำเพิ่นจักเทื่อ
มึงอย่าสดตีนหยุด
บ่เคยลำเพิ่นอีหลี
เมียอาจารย์เปียก ว่าสิมาบอก
ซื่อๆบ่เคย
อีเพื่อน กูขอลอง
เรียนบ่จบหลักสูตร
ขอ อันเดียว
โอ้โหตาสวนหมอกกว่าได้ไอ้หนึ่ง
มึงบอกมันดูเล็กบอกมันล้ำดู
น้อยเดียว
เบ้อ
ลำบ่เป็นเพียน เดียว
เพื่อนกันเพื่อนกันอ่ะล่ำมาเป็นก็ว่าเป็นอย่างนะครับ
บ่เคยลำจักเทื่อ
ขอบคุณเข้ามาคุณแม่พี่น้องเฮานะครับพี่นี่
น้อยเดียว
คลิปนี้ให้พี่น้องฟังล่ำสามทำนอง
นิดหน่อยเนี่ยนิดหน่อยเนี่ย
แลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันพี่น้อง
โอ้ย
เปลี่ยนประสบการณ์นะครับแม่ลำเภาไปอยู่ลำเพื่อนไปอยู่ลำขอนแก่นกลับมาลำขอนแก่นบอกสู่พี่น้องเขาฟังลูกเต้าแต่ว่ามากเสียงแต่ละทำนองก็ล้วนแล้วเป็นวัฒนธรรมของอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องนะครับ
แลกเปลี่ยน แม่น เราบ่เป็น จ้า เดี๋ยวให้คุณไปเลี้ยงหลับกันเด้อเดี๋ยวสิไปลำให้เด้อ เอาบักพี บักงัว ป้านะ
ฟังให้พี่น้องฟังว่าเป็นศิลปะนะครับเอ้า
เลื่อนไปมึงก็
ขอบคุณความฮักความแม่พี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน
กูขอ
คลิปนี้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ